เมื่อเราอายุมากขึ้นไขมันชั้นลึกของผิวของเรานะคะ ก็จะค่อยๆหายไป หน้าเขาจะดูแก่ดูโทรมนะคะ แล้วก็จะมีแก้มตอบ เวลาเราฉีดแก้มตอบลงไปนะคะ ก็จะทำให้หน้าเราดูสดใสไม่โทรมเหมือนเป็นการเติม volume นะคะ ให้กับใบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ หมอแพรวินเซนต์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงปัญหาเรื่องของแก้มตอบนะคะ ซึ่งการที่เรามีแก้มตอบเนี่ยจะทำให้ใบหน้าของเราดูโทรมดูไม่มีชีวิตชีวานะคะ วันนี้นะคะหมอจะมาบอกว่าวิธีการรักษาแก้มตอบเนี่ยทำยังไงได้บ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูกันก่อนเลยว่าแก้มตอบคือตรงไหน แก้มตอบนะคะก็คือบริเวณข้างๆแก้มของเราก็คือบริเวณนี้ ดูตอบแล้วก็ดูแบบทรุดลงไปนะคะ ปัญหาหรือสาเหตุของการที่มีแก้มตอบนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆเลยก็คืออายุนะคะ เมื่อเราอายุมากขึ้นไขมันชั้นลึกของผิวของเรานะคะ ก็จะค่อยๆหายไป รวมถึงคอลลาเจนต่างๆนะคะ ก็ลดลง อีกทั้งนะคะ กระดูกบริเวณใบหน้านะคะ ก็คือกระดูกบริเวณนี้ นะคะ ก็ทรุดตัวลงนะคะทำให้เกิดแก้มตอบตามมาทำให้หน้าดูโทรมไม่สดใส อีกหนึ่งสาเหตุนะคะ บางคนนะคะมีปัญหาคือโหนกใหญ่ มันก็เลยดูแบบแก้มดูตอบ จริงๆแล้วแก้มไม่ได้ตอบแต่โหนกมันใหญ่เอง อย่างที่สองนะคะก็คือการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว เคยเห็นไหมคะ คนที่แบบไปปีใหม่ออกกำลังกายหนักๆ โอ้โห ไม่กินอะไรเลย แล้วอยู่ดีก็ซูบลง เราจะเห็นว่าหน้าเขาจะดูแก่ดูโทรมนะคะ แล้วก็จะมีแก้มตอบ แอบกระซิบก่อนคนที่ลดน้ำหนักมีซิกแพคจริงๆ ถ้าลดน้ำหนักเร็วจริงๆเนี่ย ร้อยทั้งร้อยนะคะ ต้องกลับมาฉีดฟิลเลอร์ทั้งนั้นค่ะอันดับสุดท้ายนะคะก็คือพฤติกรรมของตัวเราเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ การนอนไม่พอ การกินแอลกอฮอล์หรือการใช้แบบชีวิตที่หักโหมจนเกินไปนะคะ กลุ่มนี้นะคะก็จะทำให้หน้าแก่กว่าวัยหน้าดูโทรมกว่าเหตุได้ค่ะ ฟิลเลอร์แก้มตอบเหมาะกับใครนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องอะไรได้บ้างสำหรับฟิลเลอร์แก้มตอบนะคะ ก็เหมาะสมกับคนที่มีปัญหาที่กล่าวไปข้างต้นได้เลยค่ะ เวลาเราฉีดแก้มตอบลงไปนะคะ ก็จะทำให้หน้าเราดูสดใสไม่โทรมเหมือนเป็นการเติม volume นะคะ ให้กับใบหน้านะคะทำให้เราดูอ่อนเยาว์ค่ะ นอกจากจะทำให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์แล้วนะคะ ยังทำให้โครงหน้าของเรานะคะ ดูสมดุลได้เข้ารูป แล้วก็ทำให้ดูมี charisma มากขึ้นด้วยค่ะ เช่นนะคะ เวลาที่เราจะเติมแก้มตอบเนี่ยหมอที่เขาดูโครงหน้าของเรา เขาจะไม่ดูแค่ว่าแก้มเราเนี่ยมันตอบ แล้วก็เอาฟิลเลอร์ไปยัดบนบริเวณที่มันตอบนะคะ แต่เขาจะดูปัญหาโดยรวม ซึ่งปัญหาโดยรวมอย่างเป็นสาเหตุที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ก็จะมีเรื่องของกระดูกทรุดหรือไขมันที่บริเวณชั้นลึกเนี่ยมันหายไปนะคะ ตามบริเวณต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแก้ไขนะคะ เขาจะแก้ไขเป็นองค์รวม อาจต้องไปเติมที่หน้าแก้มบ้าง อาจจะเติมบริเวณแก้มตอบ แล้วก็ตรงบริเวณขมับบ้างนะคะ เพื่อให้หน้าดู smooth ดูสวย แล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นค่ะซึ่งอย่างที่หมอกล่าวไปข้างต้นนะคะ เมื่อกี้นี้ที่บอกการดูหน้าแบบองค์รวมอะไรต่างๆ นอกจากแก้ปัญหาแก้มตอบแล้วนะคะ ผลพลอยได้ที่ได้เลยก็คือเวลาที่เราแก้ตรงนี้ แก้มมันจะดูแบบตรงนี้เต็ม ตรงนี้เต็ม ตรงนี้เต็ม ดูยก สิ่งที่เราจะได้คือกรอบหน้าที่ดูชัดขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าหน้าเราดูยกแล้วไง อย่างนี้ปึ้งกรอบก็จะมา เป็นต้น ฟิลเลอร์แก้มตอบอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ ก็ตัวฟิลเลอร์เลย ก็เหมือนทุกๆอย่างทุกๆ area ที่หมอพูดไป ก็คือฟิลเลอร์เนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับ product ที่เราใช้ว่าเป็นยี่ห้ออะไร แล้วก็การดูแลตัวเองของเราเองนะคะ ก็อาจจะได้นานสูงสุดประมาณปีถึงปีครึ่งเลยค่ะ ฟิลเลอร์แก้มตอบนะคะ ใช้กี่ซีซีขึ้นอยู่กับปัญหาของคนไข้เลยค่ะว่าคนไข้คนนั้นนะคะ มีปัญหาที่ต้องแก้เยอะน้อยแค่ไหน มันไม่ใช่แค่เหมือนที่หมอบอกไป มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะฉีดฟิลเลอร์อยากจะแบบยัดลงไปตรงบริเวณแก้มตอบเลย แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของปัญหาหน้าแก้มเอยขมับเอยอะไรเอยที่เราต้องแก้ไขด้วย โดยส่วนมากนะคะ ก็อยู่ราวๆ 2-4 ซีซีค่ะ การเตรียมตัวนะคะก็คืองดกลุ่มวิตามินที่ทำให้เลือดแข็งตัวช้านะคะ ก็เช่นแอสไพริน และพวกวิตามิน E fish oil หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ การดูแลหลังฉีดฟิลเลอร์แก้มตอบนะคะ ก็อย่ากด อย่านวด อย่าบีบ อย่าเค้น อย่านอนทับนะคะ บริเวณที่ฉีดฟิลเลอร์ไปนะคะ งดอบซาวน่านวดหน้าหัตถการต่างๆที่เกี่ยวกับความร้อนนะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์ งดออกกำลังกายที่ทำให้หน้าแดงๆนะคะ ประมาณ 48 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนี้นะคะ ประมาณสัก 1-2 สัปดาห์นะคะ ฟิลเลอร์ก็จะเริ่มเข้าที่ค่ะ สรุปก็คือการฉีดฟิลเลอร์แก้มตอบนะคะ นอกจากทำให้หน้าเราดูสดใสไม่โทรมแล้วนะคะ จะทำให้เราหน้าดูอิ่มฟูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีคำถามสงสัยหรือมีปัญหาเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวหมอจะมาคอยตอบปัญหาให้ทุกคนเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ Vincent Clinic สวยได้อีกตามสไตล์คุณ เย้